สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องหมอหนิง Tarot Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้มาดูกันว่าคนรักเก่าของชาวธาตุดิน มีข้อความในใจหรือมีข้อความอะไรอยากบอกกับชาวธาตุดินบ้าง มาดูกันนะคะ ก่อนที่จะชมคลิปวิดีโอนี้โปรดพิมพ์ตัวเลข 999 เพื่อเปิดพลังงานบางส่วนในตัวคุณด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ชาวธาตุดิน คนรักเก่าของคุณมีข้อความอะไรอยากบอกคุณคะ โอ้ อยากได้รับโอกาสค่ะ Page of Pentacles แล้วก็ 9 ไม้เท้า อยากได้รับโอกาสอีกครั้ง เขาก็บาดเจ็บเหมือนกันอะไรแบบนี้ค่ะ พันหัวเลย อยากได้รับโอกาสจากคุณอีกครั้ง พลังงานตัวตนของเขานะคะ เรามาดูกันว่า ตัวตนของเขาตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างคะ The Hierophant 8 เหรียญ The Lover 6 ไม้เท้า King of Pentacles ค่ะ ตัวตนของคนรักเก่าของชาวธาตุดินได้ The Hierophant เป็นคนที่จิตใจร่มเย็น เป็นคนที่ ชอบเข้าวัดทำบุญ แล้วก็ ประมาณว่าธรรมะธรรโม ชอบแบบว่าช่วยเหลือคน เป็นคนที่พูดตรงๆ แล้วก็ไม่ชอบโกหก เป็นคนที่จิตใจดีค่ะ แล้วก็ ช่วงนี้เขาน่าจะ โฟกัสกับเรื่องของการงานการเงิน ตัวตนเขาชอบทำงาน แล้วก็เป็นงานที่เขารัก เป็นคนที่เป็นคนโปรไฟล์ดีค่ะ มีเงิน เขามองความรักว่า มันเป็นความรักที่เป็นพรหมลิขิต เหมือนกับเขารู้สึกว่ามันได้รับชัยชนะแล้วอะในเรื่องของความรัก แต่น่าจะเป็นในเรื่องของ อาจจะเป็นในเรื่องของการนิ่งของเขาอะเขาเป็นคนที่นิ่ง เวลารักใครก็ค่อยๆค่อยๆทำค่อยๆปราณีตในเรื่องของความรัก บรรจงในเรื่องของความรัก หมายถึงว่าเก็บรายละเอียดเรื่องของความรัก มากๆ แล้วก็อาจจะความสัมพันธ์คุณกับเขามันก็เลยรู้สึกเหมือนช้า มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป เขาพยายามทำ <laughs> แบบว่า ทำแบบเอาชนะใจคุณให้ได้อะ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทำไมมันมีประเด็นอะไร ทำไมคุณถึงเป็นคน คุณกับเขาถึงได้กลายเป็นคนรักเก่ากัน ไพ่ใบนี้อยากออก The Hangman เขายังยึดติดกับความรักของคุณอยู่เลยนะเนี่ย The Hangman ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เขามองคุณยังไงตอนนี้นะคะ เขามองคุณยังไงตอนนี้ เขายังรู้สึกรักคุณอยู่นะคะ เขายังรู้สึกรักคุณ ไม่มองใครเลยอ่ะ เขาไม่มองใครเลย ในใจยังมีคุณคนเดียว 6ดาบ แล้วก็4เหรียญ อุ้ย King of Swords โอ้ Four of Pen Four of Wands 10เหรียญ เขามองคุณว่า เหมือนกับเขามองคุณเป็นครอบครัวค่ะ ยังรู้สึกว่าคุณคือบ้านของเขา บางครั้งบางทีเขารู้สึกว่าเขามองคุณว่า คุณอาจจะมี ความเจ้าอารมณ์ใส่เขาอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาอะรักคุณนะ เพราะว่าเนี่ยเขายัง ถือแบบ ยึดความสัมพันธ์นี้อยู่เลย เขายึดถือความสัมพันธ์นี้อยู่เลย เขามองคุณว่าเขาเป็นเจ้าของคุณ แต่มันมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่คุณกับเขาต้องเลิกลากันไป เขารู้สึกว่าเป็นเจ้าของคุณน่ะ เขาก็เลยรู้สึกว่าหวงแหนคุณ หรืออาจจะมีการหึงหวงกันเกิดขึ้น เขาอาจจะหึงคุณมากไป เพราะความว่ารักมากเนาะ รักมาก ก็เลยหึง ก็เลยหวงมาก แต่เขาไม่มองใครเลยนะ เขายังเห็นคุณเป็นครอบครัว เขายังรักคุณอยู่ เขายังยึดถือกับคุณอยู่เนี่ยค่ะ ผูกตัวเองอยู่กับความสัมพันธ์กับคุณอยู่เลย เขายังไม่ ปล่อยอ่ะ ยังไม่ปล่อยคุณเนี่ยค่ะ เขายังมองคุณว่าคุณก็คือเขายังเป็นเจ้าของคุณอยู่ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ ยังอยากกลับมาหาคุณนะคะ ยังอยากกลับมาหาคุณ สองเหรียญ อยากมาให้คำมั่นสัญญา อยากกลับมาตกลงกันใหม่ คุยกันใหม่ สามเหรียญ Emperor อยากกลับมาเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิม เขายังมองเห็นคุณว่าคุณเป็นคนที่ ดีที่สุดสำหรับเขาอะค่ะ เป็นคนสวย perfect แล้วก็ดูดีในสายตาเขาตลอด เป็นคนที่เขา เห็นคุณรักตัวเองอะเขาก็ ยังหลงเสน่ห์ในตัวคุณอยู่ เนี่ยค่ะ อยากได้โอกาส อยากมอบโอกาส อยากขอโอกาสจากคุณน่ะ Knight of Pentacles ยังอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขายังรู้สึกดีๆกับคุณมากๆอะค่ะ เขามองเห็นว่าคุณเป็นครอบครัว แล้วเขาก็รู้สึกแบบว่าอยากให้คอมมิตเมนต์ อยาก กลับมารักกันเหมือนเดิม อยากเริ่มต้นใหม่ด้วยกัน อยากให้คุณเป็นบ้านของเขาอะ อยากกลับมาเป็นบ้านของเขา เขาไม่เห็นใครดีเท่าคุณเลย เขายังรักคุณ ยังยึดมั่นถือมั่นอยู่กับคุณ เหมือนมีใครเข้ามาเขาก็ยังไม่สนใจนะ ยังยึดถือแต่กับคุณยังรักคุณ แต่เราไม่รู้ว่ามีประเด็นอะไรทำให้คุณกับเขาเลิกกันไปเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าฝั่งของคุณ คุณ คิดและรู้สึกยังไงกับเขาคะ โอ้ตัวเดียวกันนี้เลย King of Swords เหมือนคุณรู้สึกโดนกดดัน เขาอาจจะกดดันคุณนะเนาะ คุณรู้สึกโดนกดดัน แล้วก็หกถ้วย หกถ้วย คุณก็ยังอยากให้เขากลับมาในความสัมพันธ์นะ คุณก็ยังรู้สึกดีๆกับเขา รู้สึกอยากให้เขากลับมาเหมือนกัน10ถ้วย คุณก็ยังมองเขาว่าเป็นความฝันความหวัง เหมือนคุณกับเขาอะคุณรู้สึกกับเขาว่าเขากดดันในความสัมพันธ์ที่คบกัน เหมือนคุณรู้สึกกดดันมากๆอะ เขารักคุณมาก เขาก็เลยรู้สึกว่าหวงแหนมาก หึงหวงมาก แต่ความในใจคุณอะก็ยังรักเขา ยังรู้สึกดีๆกับเขา เห็นเขาเป็นครอบครัวเหมือนกัน อยากให้เขากลับมาในความสัมพันธ์นะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ตัวเดียวกันเลย คุณและเขานี่ น่าจะใจตรงกันนะ คิดเหมือนกัน เป็นเพราะความรักกันมากๆหรือเปล่าคะ เลยรู้สึกว่า ด้วยอารมณ์ด้วย น่าจะด้วยอารมณ์ทั้งคู่ คุณก็ยังเนี่ยค่ะ รู้สึกเขาเป็นเจ้าของแล้วคุณก็เป็นเจ้าของเขาเหมือนกัน มันมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณกับเขาอะเลิกกัน น่าจะด้วยความที่หึงหวงนี่แหละค่ะ ทำให้คุณรู้สึกไม่พอใจ รู้สึก ต้องแยกกัน ต้องเลิกรากัน เป็นอารมณ์ชั่ววูบ เป็นการจบแบบรวดเร็ว น่าจะด้วยอารมณ์อะค่ะ 7ถ้วย เหมือนกับคุณอาจจะมีความฝันที่ ความฝันความใฝ่ฝันอะไรที่มันไม่ตรงกับ สิ่งที่เขาให้ เหมือนคุณ อยากเดินทางเส้นนี้อยาก ได้ของสิ่งนี้อะไรแบบประมาณนี้แต่เขาอะ เหมือนกับว่าเส้นทางมัน คือความฝันต่างกัน เหมือนกับว่าคุณคิดว่าความฝันของคุณน่ะต่างจากเขา ความคิด ความอ่านไม่ตรงกัน หลายๆเรื่องไม่ตรงกันอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ เลยมีการจบจากเลิกลากันไปแต่ความในใจของเขาอ่ะเขายังรักคุณอยู่รักมากๆแล้วก็ยึดติดกับคุณอยู่ ยังรักและยึดมั่นกับความสัมพันธ์นี้รู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของคุณอยู่ คุณก็คิดเหมือนเขานะคะคิดว่าเป็นเจ้าของเขาและอยากให้เขากลับมาในความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เขามีข้อความอะไรอยากบอกถึงคุณคะ โอ้7ดาบ7ดาบ3ดาบ Empress 10ไม้เท้า Nine of Pentacles โอ้5เหรียญ เขาอยากบอกคุณว่าเขาเสียใจ ที่ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างในเรื่องที่คุณกับเขาจบจากเลิกลากัน เขาเสียใจมากๆเขาก็ยังมองเห็นว่าคุณน่ะดีที่สุดสำหรับเขา ในการจบครั้งที่คุณกับเขาจบกันอาจจะเป็นเรื่องของมือที่3ก็ได้หรือมีอะไรที่ปิดบังกันอยู่ มีเรื่องที่คุณปิดบังหรือเขาปิดบัง เขามีเมสเสจว่าเขาเสียใจนะเขายังเห็นคุณเป็น Empress อ่ะเป็นคนที่สง่าเป็นคนที่สวยและเป็นครอบครัวเขารู้สึกขาดคุณ แล้วเขาเจ็บปวดเขาอยากอยู่ใกล้ๆคุณอะไรประมาณนี้แล้วก็ เขารู้สึกเขาอยากกลับมามอบความรักอีกครั้งอยากได้โอกาสอีกครั้งถึงมันจะ ต้องใช้เวลาและก็ รู้สึกยากลำบากแค่ไหนอ่ะเขาก็จะรอและจะทน จะพยายามอะค่ะ เขาจะพยายามในความสัมพันธ์นี้ อะไรที่เขาเคยผิดพลาดพลั้งไปอะ เขา เหมือนเขาจะขอโอกาสมาขอโทษมา เขาจะพยายามให้มากขึ้นกว่าเดิม ถ้าเขา เคยทำให้คุณเสียใจ เคยทำให้คุณแบบว่าเจ็บปวด ทำให้คุณรู้สึกน้อยใจอะไรแบบนี้ค่ะ เขาเหมือนอยากได้รับโอกาส อยากขอโอกาส อยากกลับมา รักกันเหมือนเดิม รักกันอีกครั้ง เขาไม่เห็นใครดีเท่าคุณเลย ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าจักรวาลอยากบอกอะไรคะ จักรวาลอยากบอกอะไรกับคุณและเขา โอ้ Ace of Pentacles คุณและเขาคือหนึ่งเดียวกัน คือความโชคดีของกันและกัน อาจจะมีบ้างที่คุณและเขาอาจจะ มีการปิดกั้นกัน อาจจะแบบว่า ไม่เข้าใจกัน หรือมีบางอย่างที่ต้องเลือก แต่มันจะผ่านไปได้ คุณ ใช้ใจ ใช้ความสามารถ ใช้ ทุกๆอย่างในตัวคุณน่ะ ตัดสินใจ แล้วก็ใช้จิตสัมผัสก็ได้ค่ะ ตัดสินใจใน ว่าคุณและเขาอ่ะควรเป็นยังไง โอกาสมันมี แต่คุณจะ ปิดกั้นมันหรือจะเปิดมัน Knight of Pentacles Knight of Pentacles ขึ้นมาหลายอันจัง Seven of Cups Six of Pentacles จักรวาลอยากบอกว่าคุณและเขาอ่ะ มันคือ ถ้าคุณและเขา กลับมาในความสัมพันธ์ คุณและเขาอาจจะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ คือความฝัน คุณทำฝันให้มันเป็นจริงได้ คุณและเขาก็จะ ได้ชัยชนะในความรักครั้งนี้ คุณและเขาอ่ะ คือความโชคดีของกันและกันนะคะ แต่คุณต้องเลือก ที่จะเป็นความโชคดีของกันและกัน หรือ จะอยู่แบบว่า อยู่แค่ในความฝัน ไม่ตัดสินใจลงมือทำ เพราะว่าถ้าคุณ take action ลงมือทำ กลับมาปรับความเข้าใจกัน กลับมา สานสัมพันธ์กัน กลับมาให้โอกาสกัน คุณทั้งคู่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะ แต่ว่ามันต้องกลับมาเคลียร์กัน กลับมาแก้ปัญหา ทุกอย่างมันจะมีสองทางเสมอ แค่คุณต้องเลือกกับการแก้ปัญหาหรือการ ต้องจบปัญหา แต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลอยากบอกว่าให้คุณน่ะเริ่มทำความฝันของตัวเอง เปิดโอกาส เพราะว่าโอกาสเนี้ยมัน เป็นโอกาสที่ดีอะค่ะ คือความโชคดีในเรื่องของความรัก Ace of Pentacles คือความโชคดี หลายๆเรื่องเลยหลายๆอย่างเลย ถ้าคุณกับเขาอยู่ด้วยกันน่ะมีแต่ความโชคดี ก็ประมาณนี้ แต่มันอยู่ที่คุณจะเลือกหรือไม่เลือก ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ความรัก เก่าของ ชาวธาตุดิน ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กดติดตามให้หมอหนิง Tarot Channel ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ